ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน การพัฒนางานตามข้อตกลง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู นางสมร บำขุนทด ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประธานกรรมการ นายชุมพลหลักชัย ตำแหน่งประธานกรรมการสถานศึกษา กรรมการ นายกิตติวรทองเหลา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กรรมการและเลขานุการ รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อ นาย PARINYA เอ็นมาก ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ การบริหารและจัดการเรียนรู้ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอละหานทราย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน จะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด หนึ่งจุดหนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่งจุดสาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ หนึ่งจุดสี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ข้อที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสื่อการเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร และการออกแบบการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง รายวิชาทักษะการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ตามสภาพของผู้เรียน จัดทำคำอธิบายรายวิชา และแนวทางการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ และศักยภาพของผู้เรียน เพื่อให้เกิดความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ตามความพร้อมและความสนใจ หนึ่งจุดสี่ การสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม พัฒนาสื่อการเรียนรู้รายวิชาทักษะการเรียนรู้ บูรณาการสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผล พัฒนาแบบทดสอบที่สอดคล้องกับเนื้อหากิจกรรม และมาตรฐานตามหลักสูตร เพื่อใช้ทดสอบก่อนและหลังการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา ศึกษาและติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา จัดทำบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมผู้เรียน จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์และสถานที่ ในการจัดการเรียนรู้ให้มีความพร้อม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นการสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร่วมกับผู้เรียน ผู้ปกครองผ่านระบบไลน์กลุ่ม สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มอำนวยการ ปฏิบัติงานด้านวิชาการและประสานความร่วมมือ กับกลุ่มส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และกลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ เพื่อยกระดับคุณภาพของการจัดการศึกษา โดยใช้ขั้นตอนพัฒนางาน พี ดี ซี เอ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและเครือข่าย ประสานความร่วมมือและให้ข้อมูลกับผู้ปกครองผ่านไลน์กลุ่ม และสร้างเครือข่ายในการร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างมีระบบและต่อเนื่อง วิเคราะห์ตนเองเพื่อทำแผนการพัฒนาตนเอง การเข้าร่วมประชุม อบรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ และความรับผิดชอบ รายงานผลการประชุมอบรม และเผยแพร่ความรู้ที่ได้จากการประชุมอบรมไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การอบรมพัฒนาตนเอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง อบรมหลักสูตรผู้นำการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลงของสำนักงานกคศ สอง อบรมพัฒนาทักษะดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ สาม ประชุมปฏิบัติการสร้างข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ อบรมการจัดการความรู้ Knowledge Management สู่นวัตกรรมเพื่อการขับเคลื่อนองค์กร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ ห้า อบรมหลักสูตรบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด การเป็นพิธีกร และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ โดยชมรมพัฒนาบุคลิกภาพและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สามจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี ของสถานศึกษา การนิเทศการจัดการเรียนรู้ ในบทบาทของผู้รับการนิเทศและผู้นิเทศ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดีขึ้น ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยวิธีการสอนแบบบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รายวิชาทักษะการเรียนรู้ เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่ง สภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน นักศึกษามีความแตกต่างระหว่างบุคคล ทั้งทางด้านคุณวุฒิ วัยวุฒิ และพื้นฐานความรู้ จำเป็นต้องพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความรู้ในหลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถประยุกต์หลักแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเอง ในการใช้แหล่งเรียนรู้ และปฏิบัติการใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงข้อมูล สารสนเทศที่ต้องการและสนใจ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการตัดสินใจ และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รายวิชาทักษะการเรียนรู้ เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ขั้นกำหนดปัญหา เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนหาวิธีการแก้ปัญหาตามความสนใจ สาม วางแผนให้ผู้เรียนช่วยกันวางแผนและเตรียมการนำเสนอหน้าชั้นเรียน สี่ ลงมือปฏิบัติหรือแก้ปัญหาให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ หรือแก้ปัญหาตามแผน โดยมีผู้สอนเป็นที่ปรึกษา คอยสังเกตติดตาม ให้ผู้เรียนรู้จักสังเกตรวบรวมข้อมูล ให้ใช้ความรู้ในการวางแผนและตัดสินใจทำด้วยตนเอง ให้ผู้เรียนสรุปองค์ความรู้ถอดบทเรียน การใช้แหล่งเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า ประเมินผลระหว่างปฏิบัติงาน นักศึกษาประเมินผลก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการและหลังดำเนินการ หก สรุปรายงานผลและเสนอผลงาน ครูร่วมกับผู้เรียนสรุปเนื้อหาการเรียนรู้ สู่การเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม เจ็ด ประเมินการสอนแบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประเมินผลความรู้ความเข้าใจ ทักษะ และเจตคติที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน เพื่อให้ทราบปัญหาและแนวทางปรับปรุงต่อไป สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ สามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ด้วยการปฏิบัติจริง โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนร้อยละแปดสิบ มีทักษะในกระบวนการทำงาน การวางแผน การหาข้อมูลอุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้ การประสานและการประเมินผล มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ใช้สื่อการเรียนรู้ รายวิชาทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ และแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชา ข้าพเจ้าอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ และทำงานร่วมกันโดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เรื่องบุคลิกภาพในงานราชการ ศิลปะการวางตนของคนทำงาน ศิลปะการพูด การเป็นพิธีกร และการจัดพิธีการอย่างมืออาชีพ โดยได้รับอนุญาตจากชมรมพัฒนาบุคลิกภาพ และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สอง ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ในพิธีการรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารให้เป็นครูที่ปรึกษา การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงศึกษาธิการ และมีผลงานที่โดดเด่นประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับดี ด้านที่หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม สี่ ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ